ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ตอน แค่เริ่มศรัทธา ก็เจอปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง แม้ว่าเธอจะไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่มาก่อน แต่ด้วยความศรัทธาที่เธอมีให้กับหลวงปู่สวง ทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวที่เธอเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เจอ ปกติแล้วตัวเธอเองเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม สวดมนต์มาโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่งเธอก็คิดว่า อยากจะเจอกับพระอริยสงฆ์สักองค์หนึ่ง น้องบัวมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับหลวงปู่สวงบ้างครับ
คือแบบนี้ค่ะ ปกติแล้วเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมะ
อือฮึ
แล้วก็ตอนหลังมาก็มาสวดปฏิจจสมุปบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อือฮึ
แต่ทีนี้ว่าถ้าขันเองเนี่ย พออายุมากขึ้นก็ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะทำงานอะไรที่มันแบบ เบาๆได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอสวดปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสายสายการเกิดสายดับของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเราต้องการแห่งการหลุดพ้นน่ะนะคะ
อือฮึ
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้ามันก็ยังแบบต้องกินต้องใช้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็เลยก็เลยมีมีความคิดว่า เอ๊ะ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีพระอริยสงฆ์องค์ใดบ้างหนอที่แบบ เออทำให้เราแบบเบิกบุญเก่ามาใช้บ้าง ที่บุญเราทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ปรากฏว่าจู่ๆวันหนึ่ง YouTube ช่องท่องตำนานไปกับอริชัยก็เด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ และค้างอยู่แบบนั้น ทำยังไงก็ไม่หาย จะกดปิดก็ไม่ได้ จนทำให้เธอต้องกดฟัง
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าประมาณต้นเดือนตุลาคมอะค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ คลิปของพี่ก็เด้งขึ้นมาเฉยๆ
อืม
แล้วก็ค้างอยู่ในเครื่องอะค่ะ ก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม
โทรศัพท์เราเสียแน่เลย กดยังไงก็ไม่ไปอะค่ะ หนูก็เลยต้องกดฟังอะค่ะ แต่หนูจำหนูจำ อี พี ไม่ได้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่อะนะคะ แต่แต่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการที่เออแล้วก็มีมีต่อมาก็เป็นเรื่องของของของป้าติ๋วนะคะ
อืมฮึอืมฮึ
แล้วก็เรื่องหลายๆท่านที่ว่ามีโชคลาภอย่างโน้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ ครับ
หนูก็เลยหนูก็เลยรีบเออก็เลยบันทึกไว้ว่าบันทึกเออกดติดตามติดตามของพี่อู๋นะคะ
อืมฮึอืมฮึ จ้ะ
แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มี
อืม
ทีนี้ก็ เอ่อมีบทมีมีบทตอนท้ายที่พี่อู๋ตอนหลังมาพี่อู๋จะจะสวด สวด
อืม
คำตอนจบ คลิปนะคะว่าอิริเมียองสวงสัมปันโนนะคะ
อืม จ้ะ จ้ะ
คือตอนนั้นหนูหนูก็ฟังอะว่าหนูยังไม่ได้ยังไม่ได้สวดอะนะคะเพราะว่าหนูสวดปฏิจจสมุปบาทอยู่ ปฏิจจสมุปบาทเป็นบทที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสวดท่านสัจชายะ เวลาที่ท่านว่างเป็นบทสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้าท่านสวดนะคะ
เหรอ
ค่ะแล้วเวลาท่านสวดเนี่ยก็จะมีหมู่เหล่าพรหม อารูปพรหมแล้วก็ เทวดาทั้งหกชั้นเนี่ยค่ะก็จะมามาคอยรับฟังอะค่ะ
อืม อืมสุดยอดเลยพี่อูยังไม่รู้เลย
เหรอคะ ให้หนูสวดให้ฟังไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไว้มีเวลา
เดี๋ยวหลับก่อนไม่ได้ไม่ได้พูด
ค่ะเอาไว้มีเวลาหนูสวดให้ฟังค่ะ แต่มันต้องใช้เวลาประมาณ เอ่อถ้าสวดปกติหนูสวดเร็วค่ะก็ประมาณเจ็ดนาทีครึ่งก็จบ คือมันจะเป็นบทของบาลีแล้วก็บทแปลค่ะ
อืม
ซึ่งมันเหมือนกับว่าเราเรามีความรู้ในเรื่องตรงนี้มาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเรียนพระอภิธรรมมาด้วยอะค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยมีโชคอะค่ะพี่อู๋คือบางทีอะเทพเทวดาท่านก็เวลาหนูนั่งสมาธิเสร็จแล้วหนูก็ก็จะนอนเวลานอนหนูก็อานาปานสติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านก็จะมาบอกเป็นนิมิตให้อย่างเงี้ยค่ะก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็ตีถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีโชคมีลาภกัน
ที่เข้ามาในนิมิตนี่คืออะไรอะใครอะ
อ๋อเป็นเหมือนกับอย่างเช่นฝันว่าไปขุดปู
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือตัวเองนี่แหละฝัน ฝันว่าไปไปจับปูไปเก็บเห็ดไปได้ปลา
อืม อืม
ไปไปคือไปได้ของอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเวลาหวยมันจะออกตัวเก่าๆก็จะฝันเห็นที่ทำงานเก่าเห็นเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปแปลให้คนอื่นเขาคนอื่นเขาก็ตีเขาก็ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่พอหนูมาซื้อมันแบบเพิ่มแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่อู๋แต่ว่าแต่จริงๆก็ก็มีโชคบ่อยอยู่แต่เพียงแต่ว่าแบบมันเอ๊ะทำไมมันถึงคลาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยว่า
อืม
ทีนี้หนูก็เลยคิดว่า เออบุญเราก็ทำมาเยอะเนาะ
อืม
ศีลห้าเราก็ปฏิบัติ ศีลจาคะศรัทธาจาคะเออสมาธิปัญญาเราก็ทำ
อืมอืม
เอ๊ะแต่ทำไมเวลาเราเราเบิกบุญมาใช้นี่ทำไมบางทีมันแบบ มันได้ไม่เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลย
อืม
ความคิดหนูอะหนูก็คือก่อนหนูจะทำสมาธิหนูก็จะคือคิดไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็
อืม อืม
อ้าว คลิปนี้เด้งขึ้นมากดยังไงก็ไม่ไปอ่ะพี่อู๋เชื่อไหมหนูแบบเฮ้ยมือถือฉันเสียเหรอเนี่ย
อ้าว อืม
ก็มือถือก็ยังใช้ได้ปกติไงแต่อยู่ๆมันไม่ไป
อืม
หนูก็เลยอ่ะอ่ะกดฟังดูซิ
อืม
เห็นช่องอริชัยขึ้นแล้วก็เอ่ออะไรอิทธิทิอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เอ๊ะหนูเคยได้ยินแต่เอ่อหลวงหลวงปู่คำคณิง
อืม
ที่อุบลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะคะที่หนูที่หนูที่หนูเคยเคยเคยฟังฟังทางโน้นน่ะนะคะ
อืม
นี่แหละหนูก็เลยฟังฟังฟังมาเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
เรื่องสายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยจริงๆพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันเป็นมันเป็นวิชาซึ่งท่านท่านไม่นิยมให้ แม้แต่พระพระโมคคัลลานะ อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ไม่ให้แสดงฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่หนูก็บอกเฮ้ยมีอยู่เหรอในประเทศไทยตอนเนี้ย
อืม
เนี่ยค่ะ พอหนูฟังพี่โอจบตอนคลิปใช่ไหมพี่โอก็บอกอิลิเมียองสวงสมปโนหนูก็จำเลย
อืม
แต่ว่าหนูจำหนูยังหนูยังจำไม่ได้ทันทีนะคะหนูก็มา
อืม
มา รีเพลย์ฟังใหม่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็หนูก็มาจดไว้พอจดไว้หนูก็เลยหนูก็เลย
อืม อืม
search หาดูข้อมูลว่าหลวงปู่สวงคือใครอะไรยังไง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย search หาประวัติท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าหลวงปู่ เป็นเป็นพระอริยเจ้าจริงๆเนี่ย
อืม
ท่านคงรับรู้ได้ว่าในสิ่งที่ ที่เราพูดไปหรือเปล่าวะ คือคือคิดกับตัวเองนะคะว่าเฮ้ยอยู่ๆคลิปมันเด้งขึ้นมา
อืม
เฮ้ยต้องมีแน่ๆเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะ
ใช่ใช่แน่
เอ๊ะ คือสงสัย
อืม
ทีนี้พอก็ตุลาก็สิ้นไปนะคะ
เมื่อคุณบัวได้ฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงจบ ได้เกิดความศรัทธาขึ้นในใจ จนทำให้เธอต้องไปศึกษาค้นคว้าประวัติหลวงปู่สวง แล้วปาฏิหาริย์ ก็ได้เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อ
เอ่อพฤศจิกาพฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนเกิดหนู
อืม
ทีเนี้ย หนูก็อยากได้เหรียญเนาะอยากเห็นเหรียญคือจริงๆแล้วอยากเห็นเหรียญว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
ทีเนี้ยหนูก็เลยกลับบ้านที่อุดร
อืมอ๋อคนคนอุดรคนอุดร
คือคือ ค่ะคือบ้านหนูอยู่อุดรเนี่ยค่ะคือลูกชายทำงานที่โน่นแต่ว่าหนูตอนนี้หนูมาทำการเกษตรที่อีกที่หนึ่งอะค่ะ
อืม ที่ไหนนะ
ที่อุดรค่ะ
ปัดที่ทำเกษตรอะไรที่ไหน
อ๋อที่ทำเกษตรนี่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
คือเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
ท่านท่านเสียแล้วแต่หนูก็มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเงี้ยค่ะหลังเกษียณแล้วทีนี้หนูก็เลยกลับ
อืม อืม
หนูกลับไปวันที่สิบสามวันที่สิบสี่ก็ลูกชายก็พาไปทานโน่นนี่นั่นพอวันที่สิบห้าน้องสาวที่อุดรคือคือหนูหนูเป็นข้าราชการบำนาญของสรรพากร
อืม
ภาคสิบจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อืม อืมอืม
ทีเนี้ยก็มีมีน้องมีอะไรอยู่ที่ภาคภาคสิบ ทีนี้ก็เลยนัดกันว่าเขาเลยบอกว่าเออ พี่พรไป ไปเยี่ยมพี่ศักดิ์กันไหมที่หนองบัวลำพูพี่แกไม่สบายก็เลยถามว่าเป็นอะไร ก็คือแกเกิดสโตรกอะค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็เดินไม่ได้ก็เลยเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งนะคะ
อืม
นั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนัดกับน้องไปงั้นโอเคเออเดี๋ยววันจันทร์ที่สิบห้าเราไปกันคือให้น้องเลิกงานก่อนนะคะ
อืม
ก็เลยนั่งรถขับรถส่วนตัวไปกันจากอุดรไปที่หนองบัวลำพู ก็ไปเยี่ยมน้องก็ไปคุยสารทุกข์สุขดิบอะไรกันนานจนสุดท้ายกว่าจะกลับนะคะ
อืม
ทีเนี้ยคุณศักดิ์ก็เลยว่าพี่พรคือคือเขาจะเรียกชื่อชื่อหลังอ่ะชื่อพรหมพรน่ะนะคะเขาจะเรียกชื่อหลังพี่พร
อืม อืม
พี่พรอยากเห็นเลยเหรียญหลวงปู่สวงอ่ะ ผมน่ะรุ่นหนึ่งเลยนะเขาว่าเงี้ยค่ะพี่อู๋
นะฮะ
หนูก็เลยบอกว่าเอ้ย
แล้ว ได้ถ่ายได้ถ่ายรูปมาป่ะ
ถ่ายค่ะ
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอศักดิ์จริงเขาก็ปั่นรถเข็นของเขาแล้วเขาก็ไป เอาสร้อยเข้ามาทั้งพวงเลยค่ะโอ้โหพี่อู๋เชื่อไหม หนูเห็นนะหนูขนลุกเลยหนูนั่งลงแล้วหนูก็นะโมสามจบแล้วก็อิลิเมียองค์สงสัมปโนหนูสวดเจ็ดจบเลยค่ะ
อืม
ขนลุกสู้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 เลยพี่อู๋เชื่อไหมหนูแบบโอ้โห โอ้โหเป็นบุญวาสนาคือหนูอยากเห็นว่ารุ่นหนึ่งอ่ะหนูไม่อยากเห็นรุ่นอื่นเลย หนูอยากเห็นว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรขอดูของจริง หนูไม่นึกว่าหนูจะได้เห็นน่ะวันที่สิบห้าวันวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะตอนประมาณสองทุ่มอ่ะ คุณศักดิ์เขาเอามาให้ดูเลยแล้วก็มีเหรียญเดียวด้วยนะคะคือสมัยนั้นนะเขาเป็นผู้จัดการภาค ของของเอ่อบริษัทประกันชีวิต
อืม
แห่งหนึ่งอะนะคะ เขาก็ได้ไปช่วยเหลือผู้คนแถวศรีสะเกษแล้วลูกน้องเขาก็เลยให้มาดูซิพี่อู๋
อืม อืม
แต่เขามีรุ่นอื่นอีกนะเขามีรุ่นอื่นอีกก็คือเขาอยากให้โน่นนี่นั่นอยู่แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยเขามีเหรียญเดียว
อืม
หนูก็เลยบอกว่าคือจริงๆหนูไม่สะสมอะไรมากมายแล้ว หนูแค่อยากเห็นเฉยๆว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไง
อืม
เนี่ยคือประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งเลยนะคะที่หนูอีกครั้งที่สองที่ซ้ำไปนะที่หนูได้เห็นว่าแค่หนูคิดว่าหนูอยากเห็นของจริงของแท้รุ่นหนึ่งเป็นยังไง
อืม
อันที่สิบห้าได้เห็นแล้ว ทีนี้ หนูก็กลับมาหลังเสร็จหลังจากนั้นเสร็จแล้วหนูก็เลยกลับมาที่ขอนแก่น วัน หนูก็มาวันที่สิบเจ็ดเนาะเพราะว่าวันที่สิบแปดเนี่ยน้องก็คือสีคือคือช่วงนั้นเป็นช่วงช่วงเกี่ยวข้าวเพราะพวกหนูทำเกษตรก็คือทำนาข้าวนะคะนาข้าวเจ้าข้าวเหนียวเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็พากันสีข้าวตากข้าวเสร็จแล้ววันที่วันที่สิบแปดเป็นวันที่ก็คือจะต้องเก็บข้าวขึ้นยุ้งฉางอะค่ะพี่อู๋
จ้ะ
ก็ยุ่งกันทั้งวัน พอยุ่งกันทั้งวันพอดีที่บ้านเนี่ยก็จะมีวัวมีควายอย่างเงี้ยค่ะมีวัวหกตัวมีควายหกตัว
อืม อืม
แล้วก็เอาไปเลี้ยงที่ไร่กันอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยวันนั้นช่วงบ่ายมานี่จะเป็นช่วงที่ คือ ข้าวมันก็เยอะเนาะ
อืม
มันจะต้องเออก็ไป เรียกพี่น้องมาอะไรเงี้ยก็มาช่วยกัน ข้าวที่ตากแห้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องตักขึ้นมาแล้วก็ใส่กระสอบใส่กระสอบเสร็จแล้วก็เอาไปเทในยุ้งนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาตักใหม่ใส่กระสอบใหม่แล้วก็ไปเทอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่อู
อืม
กว่าจะเสร็จก็ประมาณทุ่มนะคะ ทีนี้ทุ่มนึงมันมืดแล้วเนาะเพราะมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงฤดูฤดูหนาวแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้มันเป็นวันโกนด้วยวันนั้นน่ะเป็นวันโกน ทีนี้ปรากฏว่าวัวกับควายก็คือตรงประตูหน้าบ้านใหญ่เนี่ยประตูที่ไร่เนี่ยก็คือเขาจะล็อกหมดปิดหมดนะคะ ปิดหมดแล้วก็ก็คือปล่อยวัวกับควายเนี่ยก็เลี้ยงให้อยู่ในบริเวณสวนก็คือจะมีที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่อู๋
อืม
แล้วมันจะมีช่องเล็กๆช่องเขาเรียกว่าช่องหมาลอด
อืม
ที่ที่น้องเขาไม่ได้กั้นนะคะ ปรากฏว่าทั้งควายหกตัววัวหกตัวออกช่องนั้นนะคะ
อ้าวออกได้ไง
มันมาพอรอดได้อะค่ะมันออกไปกัน
เหรอ
มันพาเวลามันไปเขาเขาจะไปน่ารักอะค่ะถ้ามีตัวตัวนำตัวหนึ่งเนาะถ้าวัวมันจะมีควายก็ตัวนำตัวหนึ่งแล้วก็วัวก็ตัวนำตัวหนึ่ง เขาก็จะเดินตามกันออกไปหมดเลยค่ะ ออกไปหมดเลย ทีเนี้ย ที่ที่ที่ไร่อะค่ะที่ไร่มันก็เป็นเป็นที่นาเนาะที่ไร่ต่อจากที่นาแล้วก็มันก็จะเป็นเวิ้งนะคะ
จ้า
เป็นเวิ้งสำหรับทำนาเลย ทีเนี้ยเพื่อนบ้านเขาก็โทรมาบอกว่า เออเห็นควายมาอยู่ตรงนี้นะมันออกมาจากนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่แต่วัวนะเขาไม่เห็นเขาเห็นแต่ควายทีนี้น้องเขยก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรป้าเพราะว่าเดี๋ยวมันนอนน้ำเสร็จแล้วมันก็กลับเข้ามาเอง
อืม
ควายกลับเข้ามาเองค่ะพี่อู๋หกตัวนั่นกลับเข้าคอกเองค่ะพอมืดค่ำมันก็กลับเข้าเอง ทีนี้วัวหกตัวเนี่ย มันไม่เห็นมันไม่เห็นว่าไอ้ไอ้ผู้นำผู้นำควายตัวผู้อ่ะไอ้ไอ้ควายเนี่ยมันพาลูกหลานมันเข้าคอกแล้ว
อืม
ทีนี้วัวมันไม่เห็น พอวัวมันไม่เห็นเสร็จแล้วมันก็ไม่กลับเข้าคอกอะค่ะ ปรากฏว่าทุ่มกว่าแล้วหาวัวไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นพอดีมันมันเป็นที่นาเวิ้งนานาท้องเวิ้งเนี่ยยังมีบางเจ้าที่เขายังไม่เกี่ยวข้าวเลยอะค่ะก็ประกาศหากันทั้งหมู่ทั้งห้าหมู่เลยค่ะคือเขตเนี่ยมันจะติดต่อกับ
อืม
อำเภอชื่นชม มหาสารคาม
อืม
แล้วก็คำใหญ่ อำเภอ ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
คือมันมันเป็นรอยต่ออะค่ะพี่อู๋แล้วก็มันก็เป็นถนนราดยางที่แบบ คือถ้าคนเขาเห็นใช่ไหมเขาก็ต้อนขึ้น ต้อนพาไปแล้วไปตรงโน้นแถวคำใหญ่มันก็จะเป็นมีโรงเชือดอะค่ะ
เหรอ
แล้วก็เขตต่อกับกระนวลต่อกับกระนวลก็มีโรงเชือด
ในคลิปหน้า เรามาฟังกันต่อว่าวัวหกตัว รวมแล้วราคาเกือบล้านบาท จะรอดพ้นจากโรงเชือดหรือไม่ แล้วคุณบัวจะทำอย่างไรต่อไป ติดตามรับฟังกันต่อในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ